รับซื้อด่วนรับซื้อจริงเหรียญ 25 สตางค์ปีพศ สองห้าสี่สอง มีราคา สองพัน ถึง สี่พัน บาทจ่ายจริงด่วนด่วน ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะครับผม และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่แบบเข้ามาใหม่แล้วแล้วก็แบบไม่ทกไม่ถูกใจไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับผมจะได้ไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงนะครับเม้นกันไปด่า คือผมว่าไม่ด่ากลับอยู่แล้วนะครับผมเม้นมาแบบนี้ผมก็ ตอบแบบสุภาพนะครับผมก็ฟังให้จบก่อนนะครับประมาณนั้นนะครับช่องผมมีตัวตนอยู่จริงนะครับผมผมเป็นช่องสาธารณะนะฮะไม่ใช่ช่องปลอมแต่อย่างใดนะครับผมโอเคนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้มีข่าวดี มาบอกทุกๆคน เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผม ถ้าทุกคนมีทุกคนก็ได้เงินใช้แน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมเพราะว่านักสะสมพลิกแผ่นดินตามหากันอยู่นะฮะตอนนี้โอเคนะครับเข้าเรื่องเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อ เหรียญ 25 สตางค์เนื้อทองเหลืองปีพศสองห้าสี่สอง มีราคาเหรียญละขั้นต่ำให้ราคาขั้นต่ำนะฮะ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับผม ซื้อขายกันจริงนะครับเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูได้เลยนะครับไป โอเคนะครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมผมรับซื้อจริงนะครับผมไม่ใช่ตอแหลนะครับผมเอาเป็นว่าอ่า ทุกคนแหละครับเพราะว่าเหรียญสำหรับเหรียญ 25 สตางค์ที่เหรียญที่มีราคาใช่ไหมครับมีอยู่แค่สองปีพศนะครับ สี่สองและสี่สี่นะครับนอกนั้นไม่มีราคานะครับแต่ต้องขออภัยจริงๆนะครับก็เพราะมันหายากไงครับนักสะสมถึงได้พลิกแผ่นดินหาใช่ไหมฮะ ผมมีแค่สี่หนึ่งนะครับผม ถ้าเป็นสี่หนึ่งยังไม่มีราคานะครับผมเอาชัดเจนไปเลยไม่ต้องโกหกกระล่อนปิ้นป้อนคนดูหรอกใช่ไหมฮะ สี่หนึ่งยังไม่มีราคาผมมีเกือบทุกพศเดี๋ยวหาว่าโม้อีกนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ นี่นะทุกคนเดี๋ยวหาว่าขี้โม้อีกนะผมนะครับผมก็ผมมีครบหมด ครบหมดทุกพศเนี่ยขาดอยู่แค่เนี่ยสี่สอง และสี่สี่ทำไมถึงขาดเพราะอะไรรู้ไหมครับสองเหรียญนี้เกือบสองเกือบหมื่นกว่าเกือบสองหมื่นนะฮะเพราะฉะนั้นผมเห็นคนอื่นเขา รับซื้อรับซื้อรับซื้อกันจังเลยนะครับผมให้ราคาเท่านั้นเท่านี้คนอื่นเขาซื้อได้ผมก็ซื้อได้นะครับผมผมก็ให้ได้ให้ได้มากกว่าด้วยซ้ำนะฮะเพราะอะไรผมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับผมผมไม่ได้หลอกด้วยนะครับผม ทำไมถึงไม่กลัวเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะมันหายากคนอื่นเขารับซื้อได้ผมก็ซื้อได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเคนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับเหรียญ 25 สตางค์ที่มีราคามีอยู่แค่สองปีปศนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าผม นี่นะฮะ เห็นไหมทุกคนมันหายไปเนี่ยหายไปเพราะอะไรมันหายากนะครับนอกนั้นนอกนั้นผมมีเกือบทุกพศนะฮะ เพราะว่าผมสะสมจริงนะครับสำหรับไอ้พวกทองเหลืองเนี่ยผมชอบมากนะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าใครมีผมให้ราคาเลยนะครับผมสองสามพันสี่พันห้าพันก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ต้องมีนะบางคนเขาก็บอกว่ามีมีมี เข้าใจว่ามีนะทุกคนแต่ว่าปีสี่สองมันไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ ขนาดผมเป็นนักสะสมตัวจริงผมยังหาไม่ได้เลยใช่ไหมฮะโอเคนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็พยายามไปศึกษาหลายๆช่องหน่อยนะครับผมก็เจตนาของผมแค่นี้นะฮะผมต้องมาประกาศรับซื้อผมเห็นนักสะสมเขาพลิกแผ่นดินหากันอยู่นะฮะ เพราะอะไร เหรียญเขาไม่ครบเขายังรับซื้อกันเลยผมก็รับซื้อได้เหมือนกันนะฮะเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเหรียญแบบนั้นน่ะซื้อมาแล้วเราสามารถเอาไปขายต่อได้นะครับประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่ไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับผมโอเคนะครับพยายามไปดูหลายช่องหน่อยนะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายนี่ครับทุกคน ผมไม่มีไอเหรียญนี้ก็คือสี่หนึ่งนะครับตามที่ผมบอกอะผมก็ขึ้นภาพมาให้ดูนะสอง ต้องเป็น ถ้าอยากจะได้ตังค์จริงอะต้องเป็นสี่สองและสี่สี่สองปีเท่านั้นแหละครับเดี๋ยวบางคนหาว่าโกหกอีก ถ้าคนเล่นเหรียญนะเขารู้นะไม่ใช่ไม่รู้นะครับโอเคไหมฮะ เขาเขาเล่นเหรียญนะเขารู้อยู่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับนะครับทุกคนตามที่ผมบอกอะผมพูดก็ไม่ต้องเชื่อถ้าคุณมีจริงผมก็รับซื้อให้จริงแค่นั้นเองครับผมง่ายๆแค่นั้นเองครับไม่ต้องมาลำนี้ลำลำลายเหมือนคนอื่นเขาไม่ต้องมีความพิเศษอะไรไม่ต้องดูอะไรดูแค่ปีพศ อะไรนะสี่สองก็ได้สี่สี่ก็ได้นะฮะผมสองปีนี้ถ้าเป็นสี่สี่เนี่ยราคาเกือบหมื่นนะครับผมขนาดสี่สองยังราคาสามสี่ห้าพันเลยคิดดูสิถ้าเป็นสี่สองนะครับเกือบหมื่นนะครับผม ก็ตามนั้นแหละฮะทุกคนเอาเป็นว่า นี่ฮะ โอเคนะทุกคนประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนทำให้ใครไม่ใครหลายๆคนไม่พอใจไม่ถูกใจก็ต้อง ก็ช่างมันเถอะทุกคนไม่อยากจะพูดถึงแล้วตรงนี้นะฮะโอเคนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครมีจริงก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้หรือจะทักมาทาง Facebook ก็ได้ได้หมดนะฮะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับรับซื้อจริงนะครับไม่ได้ตอแหลนะครับผม ก็คลิปนี้ก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผม และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วครับทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ